สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้กันบ้างนะคะ ไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนค่ะ ตอนนี้หลายอำเภอยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอพุนพินนะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ท้ายน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้บ้านเรือนของประชาชนบางจุดเนี่ยสูงมากกว่า สอง เมตรด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ติดตามการรายงานสดนะคะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องจากนักข่าวของเราค่ะ คุณเพลินพิชชูเสนค่ะ รายงานเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณคุณวรรณสิริคุณธีรวัฒน์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในเรือกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลศรัทธาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งพาเรามาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลกลูดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะยังถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงเนื่องจากบางจุดนั้นระดับน้ำท่วมสูงมากกว่าสามเมตร แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ท้ายน้ำที่รอการระบายออกสู่ทะเลนะคะชาวบ้านหลายคนนั้นณวันนี้ค่ะอพยพครอบครัวไปอยู่ที่สูง แต่ก็ยังมีอีกหลายครอบครัวเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ครอบครัวนี้เนี่ยไม่ยอมอพยพนะคะ นี่คือบ้านปกติที่เขาอยู่ เขาทำได้ก็คือแค่ย้ายบ้านเนี่ยค่ะ หมายถึงย้ายครอบครัวนะคะ ไปอยู่บนบ้านลอยน้ำหลังเล็ก ๆ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของนางหนูแดงบุญสวัสดิ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ไม่ยอมอพยพย้ายออกไปอยู่ด้านนอก เพราะว่าเธอนั้นอาศัยอยู่กับลูกชายพิการเพียงสองคน สามีก็เพิ่งเสียชีวิตไปได้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ ตอนนี้บ้านของเธอจมอยู่ใต้น้ำต้องหอบลูกชายที่พิการวัย สิบเจ็ด ปีขึ้นมากินอยู่หลับนอนบนบ้านลอยน้ำหลังเล็กๆหลังนี้แล้วค่ะ ที่สำคัญจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดที่เข้ามาถึงเลยแม้แต่หน่วยงานเดียวค่ะ
เอาน้ำเอาน้ำ
นี่บ้าน
ทำเหมือนช้างนะน้อง
นี่แหละ ลำบากหน่อยก็ลูกพิการมั่งอะไรมั่ง
พี่หนูแดงอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเร่งด่วนไหมอ่ะ
ไม่อะไม่ แค่นี้ก็ บอกไม่ถูก
แล้วอาหารการกินมีกันไหมพี่เนี่ย
มันก็มีอะค่ะก็เขาก็แจกพวกปลากระป๋องอะไรก็กินพอได้กินกัน
ข้าวสาร
ข้าวสารก็เขาก็มาช่วยเหลือเรื่อยนะ
แล้วในบ้านหลังใหญ่นั่นคือของยกขึ้นมาเก็บทันไหมคะ
ก็เอาไว้ในทำแพตั้งอะไรไว้ด้วย ก็เอาเท่าที่ได้อะ ถ้าว่าจมก็จมไปก็ตั้งไว้ในแพในบ้านแหละ
แล้วปกติพี่พี่ทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
เนี่ยพี่ก็หาปลานี่แหละพี่จะไปอื่นก็ไม่ได้พี่พี่พี่ต้องดูลูกเนี่ยลอยลอยอวนเนี้ยลอยอวนในคลองนี้แหละ
ขณะที่พื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าข้ามซึ่งมีอาณาเขตต่อเนื่องกันกับตำบลกลูดระดับน้ำก็ยังคงท่วมสูงมากกว่าสองเมตรนะคะชาวบ้านต้องใช้เรือในการเดินทางเข้าออกบ้านเท่านั้นค่ะสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ได้รับความเดือดร้อนไม่น้อยไปกว่าคนโดยชาวบ้านก็ยังกังวลว่าน้ำทะเลที่จะหนุนสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้จะยิ่งทำให้ระดับน้ำนั้นท่วมสูงขึ้นไปอีกค่ะ แล้วนี่ไม่คิดจะ อพยพไปอยู่ด้านนอกเหรอคะยาย
ไม่ค่ะ แบบว่าทำบ้านลอยน้ำก็นั่น อัน
ยายทำบ้านลอยน้ำเหรอคะ
ค่ะค่ะสองหลังนี่ลอยน้ำอันนั้นบ้านลูกชาย อันนี้บ้านเองพอซ่อมแซมไม่ทันเสร็จน้ำท่วม
อืมยายคะแล้วที่
อืม
นอกจากนั้นแล้วตอนนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่กับหนึ่งในชาวบ้านค่ะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากน้ำที่ท่วมในครั้งนี้ค่ะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลกลูดนะคะ
ใช่ครับ
พี่อำนาจตอนนี้ความเดือดร้อนเร่งด่วนเลยที่เราอยากให้ทางการเข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่องสุขาเคลื่อนที่ครับ
อืม
เพราะว่าน้ำในบ้านเนี่ยมันสูงระดับหน้าอกหรือว่าสูงกว่านั้น ทีนี้คนอพยพไปรวมกันอยู่บางณบางจุดเนี่ย
ค่ะ
การขับถ่ายเนี่ยมันจะยากมากลำบากมากครับ
ค่ะแล้วปกติเนี่ยเราขับถ่ายกันยังไงคะพี่ในช่วงที่น้ำท่วมสูงแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีสุขาเคลื่อนที่
ก็ต้อง ใช้วิธีง่ายๆก็คือใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ถ่ายใส่ แล้วก็มัดปากถุง บางทีก็จะเก็บใส่ถุงดำหรือว่าบางบ้านก็คือจะ ต้องโยนปล่อยตามรอยน้ำมาฮะ
อืมเดือดร้อนมาก
ใช่ครับ
อย่างบ้านของพี่อำนาจเองตอนนี้ก็น้ำท่วมสูง
ใช่ครับ
วันนี้มานำทางสำนักข่าวไทยเราสำรวจดูพื้นที่ นะคะปีนี้หนักกว่าทุกปีไหมพี่
ปีนี้ณขณะนี้ยังน้อยกว่าห้าสี่ครับ
อืม
ห้าสี่นี้ยังมากกว่านี้ประมาณ น่าจะเกือบสักหนึ่งเมตรนะฮะ
ค่ะแต่เราก็ยังห่วงว่าน้ำมันน่าจะมีแนวโน้มเพิ่มอีก
ใช่ครับผม อยู่ที่ น้ำทะเลมันจะหนุนนานแค่ไหน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีณขณะนี้นะคะทางจังหวัดประเมินตัวเลขเบื้องต้นค่ะว่ายังคงมีพื้นที่น้ำท่วมในหกอำเภอนะคะวิกฤตก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอพุนพินแห่งนี้รวมไปถึงอำเภอบ้านนาเดิมแล้วก็อำเภอเคียนซาค่ะโดยขณะนี้นั้นมีชาวบ้านที่บ้านเรือนจมอยู่ใต้น้ำแล้วถึง แปดหมื่น ครัวเรือนมีชาวบ้านได้รับผลกระทบถึง สองแสนสามหมื่น คนด้วยกันนะคะซึ่งช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพื้นที่จุดที่ยังวิกฤตกันต่อติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปค่ะคุณวรรณสิริคุณธีรวัฒน์ค่ะ